นี่ครับ เรา ไล่สายเข้าจุดนี้นะครับ จุดสายไฟเข้า ห้องเครื่องนะครับ ก็คือ สอดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ มันจะ มันจะมาทะลุตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ มันจะมาทะลุด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับ สอดมาด้านข้างนะครับ โอเคครับ สายนี้ผมก็ จะไล่นะครับ จะไล่ไปด้านล่าง ไปด้านล่างนะครับ ไปด้านล่างตรงจุดนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมต่อลำโพงก่อนครับผม นี่ครับ พอสอดสายมานะครับ อันนี้เป็น ไม้แขวนผ้านะครับ ผมได้ สอดมาจากฝั่งนู้นนะครับ ลอดใต้ นะครับ ใต้ท้องมา แล้ว ผมก็จะเอาสายนี่ครับ มัด สายไฟแล้วสายลำโพงเดี๋ยวเราจะต่อครับ นี่ครับ มัดสายตัวนี้แล้วก็ดึงผ่าน ตรงนี้ไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมต่อสายลำโพงก่อนครับ นี่นะครับลำโพงผมจะ ต่อกับจุดนี้นะครับ มันแกะง่ายครับผม ก็คือใช้อุปกรณ์นะครับ นะครับ ผมซื้อมา สามสิบกว่าบาทครับใน Shopee ก็คือ ใช้แกะตัวนี้ออกมา แล้วก็เอา สายลำโพงมาเชื่อมต่อนะครับ ผมขอแยกแกะก่อนครับ นี่นะครับ แกะออกมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็คือ สายลำโพงจะมีขั้ว บวกขั้วลบนะครับ ขั้วบวกก็ให้ดูตัว ไอ ซี นี้เป็นหลักนะครับ ก็คือ ไอ ซี ตัวนี้อยู่ฝั่งไหนก็คือฝั่งนั้นเป็นขั้วบวกนะครับนะครับ ผมจะมาบัดกรีกับตัวนี้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ต่อ บัดกรีเรียบร้อยนะครับ สายก็คือ สอด สอดเข้าไปใน รูนี้นะครับ แล้วมันก็จะลงมาข้างล่างแล้วเราก็เดินสาย ไปกับเส้นสายไฟ ใต้ท้องนะครับ ส่วนตัวนั้นก็เหมือนกันครับผมก็คือบัดกรีเหมือนกัน แล้วก็เอาสายลงมา แล้วผมจะวิ่งมาเข้ากับซับบล็อกจะไว้จุดนี้นะครับผม อันนี้แล้วก็ไล่เข้า ใต้ฝาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้ต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสายลำโพงคู่หน้านะครับ ฝั่งซ้ายเรานะครับ นี่นะครับ บวกลบนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็น ฝั่งขวานะครับ คู่หน้าที่เราได้ไปต่อ สองข้างนะครับ ก็คือ ซ้ายขวานะครับ จุดนี้ แล้วอันนี้เป็นไฟลบนะครับ ผมต่อเข้ากับน็อตตัวนี้เลย โครงรถส่วนไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นส่วนโครงนะครับ มันเป็นสายกาว สายไฟสีเหลืองนี่ก็เป็นสายของแบตเตอรี่นะครับ ที่ต่อมาจากหน้ารถ นะครับ ใส่ตรงนี้ แล้วก็พ่วงใส่สายรีโมทนะครับ ผมไม่ต่อสายรีโมท ผมจะมากดตัว auto power on เนี่ยนะครับ ก็คือใครอยากรู้เพิ่มเติมให้ไปเข้าดูตาม YouTube นะครับผมมันจะมี บอกมีสอนให้เราต่อทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อไฟด้านหน้านะครับ แล้วก็ มาลอง test ดูกันครับผม